ต่อไปนะคะเด็กๆคุณครูแพรวนะคะก็จะมาสอนเรียนรู้การอ่านและการเขียนเล่มที่6นะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้าที่6นะคะเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะให้นักเรียนนะคะฝึกผันเสียงวรรณยุกต์นะคะเด็กๆเด็กๆมาดูนะคะเขาจะให้เด็กๆทำเหมือนเมื่อวานเลยเมื่อวานนะคะเด็กๆจะเขียนตามรอยปะใช่ไหมคะวันนี้นะคะเขาจะให้เด็กๆแยก พยัญชนะแยกสระ แล้วก็รูปเสียงวรรณยุกต์นะคะเด็กๆเช่นคำว่าดออาดาใช่ไหมคะดอพยัญชนะก็คือตัวอะไรคะดออะไรคะก็คือดอเด็กใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนดอเด็กลงโต๊ะ ช่องพยัญชนะส่วนสระคือสระอะไรคะเด็กๆคือสระอาใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนสระอาตรงช่องสระนะคะส่วนรูปมีไหมเอ่ยไม่มีใช่ไหมคะเด็กๆก็ขีดละนะคะ ต่อไปนะคะคำที่สองก็คือดออาดาไม่เอกด่านะคะ พยัญชนะ ของ คำว่าด่าคือตัวไหนเอ่ยก็คือดออะไรดอเด็กใช่ไหมคะ ส่วนสระก็คือสระอะไรคะ สระอา นะคะส่วนรูปก็คืออะไรคะ ไม้อะไรเอ่ย ไม้เอกนะคะแล้วก็ออกเสียงว่าเอกนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะสังเกตข้อต่อๆไปนะคะแล้วก็แยก พยัญชนะสระแล้วก็รูปนะคะรูปของวรรณยุกต์นะคะแล้วก็เสียงนะคะว่าเขาออกเสียงไหนนะคะเช่นไม้โทก็ออกเสียงว่าโท ไม้เอกก็ออกเสียงว่าเอกไม้ตรีก็ออกเสียงว่าตรีนะคะเด็กๆง่ายมากเลยนะคะให้เด็กๆนะคะลองฝึกทำดู2ข้อนี้นะคะก็จะเป็นปอาปานะคะปอาปาไม่เอกป่าเด็กๆก็แยกออกมานะคะช่องแรกก็จะเป็นช่องพยัญชนะช่องที่2ก็จะเป็นช่องสระช่องที่3ก็คือเป็นรูปนะคะช่องที่4ก็คือเป็นเสียงนะคะส่วนเป็นเสียงเนี่ยเขาให้เด็กๆนะคะเขียนตามรอยปะนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะฝึกลงมือทำนะคะเด็กๆต่อไปนะคะหน้าที่7เขาบอกว่า ให้นะคะเติมคำลงในช่องว่างนะคะเด็กๆให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านคำแล้วแยกพยัญชนะสระและรูปวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะคะ ก่อนที่เราจะมาแยกสระแยกพยัญชนะนะคะเรามาดูก่อนเลยนะคะว่าอักษรต่ำที่ควรเรียนมีกี่ตัวคะเด็กๆมีกี่ตัวเอ่ยมี24ตัวนั่นเองนะคะมีตัวอะไรบ้างให้เด็กๆดูข้างบนนะคะแล้วก็ฝึกอ่านนะคะว่า อักษรต่ำนะคะมี 24 ตัวมีอะไรมีคอควายคอคนคอระฆังให้เด็กๆไล่มานะคะให้ครบ 24 ตัวนะคะ ส่วนต่อไปนะคะเราจะมาแยกสระกันพยัญชนะกันนะคะเด็กๆเด็กๆดูข้อที่ 1 ตัวอย่างนะคะเขาให้คำมาก็คือคำว่าอะไรชออูชูใช่ไหมคะ ช่องแรกเป็นคำช่องที่ 2 เป็นพยัญชนะช่องที่ 3 เป็นสระช่องที่ 4 เป็น รูปวรรณยุกต์นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะเขาให้คำว่าชูมาชออูชูนะคะอันไหนเอ่ยที่เป็นพยัญชนะ สระอูหรือว่าชอช้างคะเด็กๆชอช้างใช่ไหมคะให้เด็กๆเขียนชอช้างตรงช่องพยัญชนะนะคะ แล้วสระอูเขามาเขียนตรงช่องที่2นะคะก็คือสระอูนะคะส่วนรูปวรรณยุกต์เรามีไหมไม่มีนะคะก็ ไม่ต้องใส่นะคะก็ขีดละ นะคะ ต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่างคำว่ารู้นะคะรู้นะคะรออูรูไม่โทรู้นะคะเด็กๆรู้พยัญชนะคำว่ารู้คือตัวไหนคะ คือ รอเรือใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนรอเรือตรงพยัญชนะนะคะ ส่วนสระ ก็คือตัวไหนคะก็คือสระอะไรเอ่ย ก็คือสระอู ใช่ไหมคะ รูปวรรณยุกต์มีไหม รูปวรรณยุกต์ก็คือไม้อะไร ไม้โทใช่ไหมคะเด็กๆก็ใส่ไม้โท ลงไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะฝึกแยกสระพยัญชนะนะคะคุณครูจะให้เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะเพราะว่าเด็กๆเริ่มรู้จักสระแล้วนะคะง่ายๆแล้วก็รูปวรรณยุกต์ก็จะเป็นไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวานะคะเด็กๆให้เด็กๆลงมือทำนะคะเด็กๆ